ท่านผู้ชมคะดิฉันนั่งอยู่ที่ พี ที ที Station สาขาหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าในแต่ละวันนะคะ พี ที ที Station ทั่วประเทศเนี่ยมีผู้คนมาใช้บริการกว่าสองล้านห้าแสนคนค่ะ มาทั้งเติมน้ำมันรับประทานอาหาร ดื่มกาแฟช้อปปิ้งนะคะ ขณะเดียวกันโลกก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล จากออฟไลน์นะคะ ธุรกิจจะก้าวเข้าสู่ออนไลน์มากขึ้นนะคะ OR เขาจะมีการปรับตัวในเชิงธุรกิจอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะโตได้อย่างก้าวกระโดด มาพูดคุยกับทางรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโครงการ โอไลออนของ OR นะคะ คุณราชสุดาค่ะ คุณราชสุดาคะ OR เนี่ยจะขับเคลื่อนธุรกิจอย่างไรบนโลกดิจิทัลคะ
ทิศทางการขับเคลื่อนธุรกิจบนโลกดิจิทัลนะคะ แรกเลยที่ OR จะพิจารณาก็คือการเชื่อมโยงโลกดิจิทัลเนี่ยเข้ามากับสถานีบริการ พี ที ที Station ของ OR
ค่ะ
เข้ามาเชื่อมโยงกับร้านกาแฟคาเฟ่เมซอนรวมถึงร้านค้าอื่นๆ OR เองมองเห็นโอกาสในการเติบโตของเทรนด์ที่เป็นดิจิทัลในโลกปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าสองสิ่งนี้เข้ามาเชื่อมโยงได้เกิดเป็น โอ ทู โอ Online to Offline Platform
ค่ะ
เราเชื่อว่าทั้งร้านค้าสถานีบริการมีโอกาสเติบโตจากการเชื่อมโยงธุรกิจดิจิทัลเข้ามาหานะคะ รวมถึงจะสามารถสร้างการเติบโตบนโลกดิจิทัลเองให้กับ OR ได้อีกด้วย
ก็คือใช้จุดแข็งของ OR ที่ว่ามีผู้คนมีลูกค้ามาใช้บริการที่สถานีบริการทั่วประเทศเนี่ยเอามาเชื่อมโยงเข้าสู่โลกออนไลน์ วิธีการที่จะขับเคลื่อนไปสู่โลกดิจิทัลอย่างที่คุณราชสุดาบอกเนี่ยทำยังไง
ขอเรียกว่าเป็น all in one app นะคะ all in one app เนี่ยจะเป็นการเชื่อมโยงนะคะ ร้านค้าเรียกว่าเป็นฝั่งผู้ขายนะคะ เข้ากับผู้ซื้อซึ่งก็คือลูกค้าของ OR ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีฐานลูกค้าอยู่ถ้าเป็นฐานของ Blue Card เนี่ยก็มากกว่า เจ็ดล้านห้าแสนราย
ค่ะ
หรือถ้ารายวันกว่า สองล้านห้าแสนรายที่เข้ามาใช้บริการ All in one app ตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงฝั่งผู้ขายเข้ากับผู้ซื้อ
ให้มาเจอกัน
ให้มาเจอกัน
บนโลกออนไลน์
ถูกต้องค่ะ
All in one app เนี่ยแปลว่ากดเข้าไปในแอปนี้ในมือถือ จะทำธุรกรรมได้ต่างๆนานาเลยบนโลกออนไลน์
คอนเซปต์หลักเลยคือต้องทำให้การใช้ชีวิตมันสนุกมากขึ้น มันง่ายมากขึ้น
ค่ะ
ลองนึกง่ายๆค่ะ เราใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวัน เราต้องเดินทาง
ค่ะ
เราต้องทาน เราต้องเที่ยว
ค่ะ
เราจะมีเรื่องของสุขภาพ มีเรื่องของความสวยความงาม
คุณรัศดาช่วยยกตัวอย่างว่าอย่าง All in one app เนี่ยอ่ะตื่นมาทำอะไรได้บ้าง
ตื่นมาสั่งกาแฟล่วงหน้า แล้วก็ไปรับในร้านที่ยังไงก็เป็นทางผ่าน สามารถที่จะจอง อี วี Charging ได้กลางวันสั่งอาหารมาทานที่ออฟฟิศได้ โดยที่อาหารนั้นน่าจะต้องมีดีลส่วนลดเด็ดๆ บ่ายๆ อยากจะทานขนม อยากจะทานอะไร ก็สั่งผ่านแอปนี้ได้ กลับถึงบ้านไถดูดีลซะหน่อย จะทำอะไรกับเรื่องความสวยความงามดี พอเลือกได้หลับฝันดีแล้วค่ะ
ค่ะ คือฟังดูแล้วเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเนี่ยก็สามารถใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน All in One App ของ โอ อาร์ ได้ All in One App เนี่ยมันจะใช้ได้เมื่อไหร่
เราตั้งเป้าที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปี ซึ่งประโยชน์ที่ All in One App จะให้เนี่ยแน่นอนว่าตาม vision ของ OR ในการที่จะทำให้ partner เติบโตไปร่วมกัน All in One App จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงลูกค้าให้กับผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย เมื่อผู้ประกอบการซึ่งจริงๆก็คือเป็น เอส เอ็ม อี ไทยนี่แหละเขามีโอกาสที่จะสร้างรายได้
ค่ะ
มีความเข้มแข็งมากขึ้น นั่นแปลว่าเศรษฐกิจกำลังถูกขับเคลื่อน
แสดงว่าจะมีร้านค้าเข้ามาอยู่ใน All in One App
ถูกต้องค่ะ
ร้านค้าจำนวนมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้
ร้านค้าถ้าอยู่ภายใต้แบรนด์ของ OR ต้องเข้ามาอย่างแน่นอน แต่เราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ร้านค้าที่เป็นพันธมิตรของ OR ในวันนี้ เราเปิดโอกาสให้กับร้านค้าภายนอกเป็นร้านค้าทั่วไปเข้ามาเช่นกัน
อย่างเวลาที่เราเข้ามาที่ พี ที ที Station เนี่ยเราอาจจะเห็นร้านค้าต่างๆประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ร้านค้า แต่ว่าถ้าอยู่ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหน
ต้องบอกว่าในระยะแรกนะคะ เราตั้งใจที่จะให้เป็นหลักหมื่นนะคะ เพื่อให้มีความหลากหลายมากพอ
หมายถึงว่าหลักหมื่นร้านค้า
ใช่ค่ะ ปลายทางของแอปพลิเคชันนี้วิ่งไปถึงหลักแสนแน่นอนค่ะ
แล้วส่วนของผู้ใช้บริการที่จะมาเข้า All in One App เนี้ยทำไมเขาต้องมาใช้ตรงนี้
แอปพลิเคชันนี้ต้องมีจุดต่าง การที่เราจะสามารถดึงดูดผู้ใช้งานให้มาอยู่บนแอปพลิเคชันได้ นั่นแปลว่าแอปพลิเคชันของเราต้องสามารถมอบสิทธิประโยชน์ที่เหนือกว่าการใช้งานบนแอปพลิเคชันอื่นๆได้
อย่างเช่นอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นดีลที่หาที่อื่นไม่ได้ voucher เด็ดๆ แพ็กเกจในการท่องเที่ยวนะคะ ที่หาที่อื่นไม่ได้แล้วแหละ เรียกว่าถ้าเข้า All in One App จะเป็นที่เดียวที่คุณได้พบเจอสิ่งเหล่านี้
ไทม์ไลน์ของตัวการให้บริการนี้อย่างไรบ้างคะ
ช่วงปีนี้แหละปลายปีเป็นช่วงแรก ช่วงที่สองก็คือเราตั้งใจว่าจะเป็นในช่วงปีหน้าที่จะมีฟังก์ชันอื่นๆ เข้ามาเสริมทับให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ในเชิงเศรษฐกิจการที่มีผู้บริโภคมากราย ผู้ให้บริการมากรายเข้ามาพบเจอกัน ความต้องการซื้อความต้องการขายเกิดขึ้นตรงกันนะคะทำให้มีการใช้จ่ายผ่าน All in One App ตรงนี้ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็จะทำให้คนตัวเล็กตัวน้อยที่เข้ามาอยู่บนแพลตฟอร์ม All in One App นี้มีโอกาสสร้างการเติบโตนะคะ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยค่ะ
และ โอ อาร์ ก็ได้โอกาสในการขยายธุรกิจเช่นกัน
ถูกต้องค่ะ
ท่านผู้ชมคะฟังผู้บริหารของ โอ อาร์ บอกแบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า โอ อาร์ นั้นจะไม่ใช่แค่สถานีบริการน้ำมันเท่านั้นนะคะ แต่ว่า โอ ทู โอ นะคะ Offline to Online นะคะ จะทำให้โลกธุรกิจนี้แคบลงมานะคะ แล้วก็สร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ที่เป็นเครือข่ายนะคะ รวมถึงธุรกิจของ โอ อาร์ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะ เดี๋ยวปลายปีนี้ได้พบกับ All in One App ของ โอ อาร์ ค่ะ